สำหรับหนุ่มคนนี้ค่ะเซ้นต์ศุภพงษ์ล่าสุดนะคะนำทีมถือฤกษ์บวงสรวงแอบหลงรัก The Series เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เรามีบรรยากาศมาฝากกันด้วยคุณผู้ชมค่ะ เป็นซีรีส์ที่เรียกได้ว่าเป็นการผลักดันนะคะ แอล จี บี ที คิว มากๆเลยนะคะ วันนี้ทีมนักแสดงเขามีเสียงสัมภาษณ์มาฝากกันไปชมค่ะ
ใช่ครับ วันนี้ถือว่าเป็นการบวงสรวงด้วย แล้วก็เป็นการแถลงข่าวด้วยครับว่าตอนนี้ซีรีส์แอบหลงรักของเรานะครับผมพร้อมแล้วจริงๆเราถ่ายทำกันไปสักพักหนึ่งแล้วครับจริงๆเรามีแผนที่จะบวงสรวงมาสักพักแล้ว แต่ด้วยสถานการณ์ในช่วงนี้ทำให้เราบวงสรวงยังไม่ได้ แต่พอว่าสถานการณ์ดีขึ้นแล้วเราพร้อมที่จะแบบว่าแถลงข่าวได้บวงสรวงได้พวกเราก็วันนี้ได้จัดแล้วดีใจมากครับ ก็ฝากฝากซีรีส์เรื่องแอบหลงรักด้วยครับนี่เป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่เราตั้งใจที่จะผลักดันในเรื่องของ แอล จี บี ที คิว นะครับผมในเรื่องของความเท่าเทียมกันนะครับผมซึ่งมันเป็นความรักเกี่ยวกับการแอบหลงรักในรูปแบบต่างๆ ผมเชื่อว่าต้องโดนใจของในช่วงวัยหรือว่าของใครสักคนหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นการแอบหลงรักรุ่นพี่เองนะครับผมที่ไม่รู้ว่าจะฝันให้ไกลไปถึงหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นที่เป็นแอบหลงรักเพื่อนนะครับผมหรือว่าการแอบหลงรักรุ่นน้องอ่าหรือว่าการแอบหลงรักที่เขามาชอบเราแต่เราไม่รู้จะมั่นใจที่จะรักเขาหรือเปล่าอ่าเรามีเรามีหลากหลายรสชาติของความรักครับก็อยากให้ทุกคนติดตามกันนะครับผมแน่นอนว่าเรานะครับผมจะฉายกันที่แรกเลยนะครับผมที่ช่อง สาม เอช ดี นะครับผมประมาณต้นปีนะครับผมแล้วเราก็จะ rerun ที่ สาม plus นะครับผมและที่ YouTube เป็น uncut พิเศษนะครับแล้วที่จีนที่ไหนครับพี่เชน
ครับที่จีนก็จะเป็นที่เทียนฝูไทจี้ครับผม
ครับ
ครับแล้วในส่วนของจะมีที่ตอนนี้ ซื้อลิขสิทธิ์ไปแล้วนะครับก็จะเป็นประเทศเกาหลีใต้นะครับที่
ครับ ครับ
Idol Romance ครับผม
ครับผมก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นการกระตุ้นแล้วก็ผลักดันนะคะ แอล จี บี ที คิว นะคะความเท่าเทียมทางเพศนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งแอบหลงรักนะคะก็คือเป็นซีรีส์ที่เป็นการรักในรูปแบบต่างๆนะคะ น่าจะ on air ประมาณต้นปีหน้าทางช่อง สาม เอช ดี นะคะ ก็ติดตามกันด้วยแล้วกัน แล้วก็จะมี rerun ทาง ซี เอช สาม Plus อีกด้วยนะคะ
อ่า
อืม
นี่แหละนะคะ นักแสดงเยอะแยะมากมายเลย
ใช่